กินข้าวอิ่มก็ไปอาบน้ำอยู่ดีสำบายโทรมาแต่ไสค่ะนี่
อ๋ออยู่ดีสำบายเนาะ ค่ะ หนูอยู่ไอ้ขอนแก่นจ้ะแม่
ขอนแก่น อยากว่างเลขลาวติ
หนูก็ แม่หนูอยากว่างเลยแล้วหนูจริงๆแล้วหนูไปเฮ็ดทั้งรัฐบาลไทยทั้งไอ้ ลาวนั่นแหละ
โอ้ยก็มันแม่นก็มาให้แม่ออกแน่
แต่ว่าหนูอยากลอง ว่างลาวเบิ่งแม่สิรับบ่หรือจังไดแม่จะเอาไปปล่อยแม่
รับรับ รับรับ
รับอยู่บ่
มันออกบ่อยบ่
ไว้หนูก็เฮ็ดประจำนั่นก็ถือดีอยู่เด้อล่ะแม่
หึ
กันสมมุติว่า
บ่
ถือต่องวดไปประมาณ3งวด4งวดจังซี่คันมันมาหลุดงวดหนึ่งงวดหน้ามันก็เข้าจังซี่นะ
เออก็คือกันแทบนั่นล่ะเนาะแต่มันเข้าบ่อยกว่า
จ้ะ แต่มันก็เข้าจ้ะเข้ามาตลอดน่ะหนูเฮ็ดมา
อัน บ่
หนูเฮ็ดมาตลอดเลยแหละหนูก็เฮ็ด
เข้าตัววิ่งหรือตัวจับคู่
นั่นอยู่หนูก็เลยอยาก อันใดก็แม่
เข้าตัววิ่งหรือตัวจับคู่
ไอ้
เข้า
หนูก็มี วิ่งน้ำคัน
ตัววิ่งอ่ะ
อย่างสูตรบางเที่ยสูตรมันแบบว่าสูตรมันมางามกว่าคักก็คือหนูจะมีแค่ตัวเดียวตัวเด่นน่ะแต่หนูก็จับคู่ให้
อืม ค่ะ อืม
แต่บัดนี้ถ้าสูตรมันมาสองตัวนี่มันก็สิมีหลายคู่จักหน่อยเพราะว่าเฮาตัดเฮาจับคู่มันก็ลัดแต้มมันไว้แม่นบ่ บัดนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นมาแหน่จักหน่อยแต่ว่ามันก็สิมีคือจังหวัดก่อนนี่หนูมันก็
อืม
อันเลขหนูน่ะเด่น7กับ2จ้ะ
ค่ะ
มันก็เข้า26จ้ะงวดที่แล้วเมื่อวานนี้ก่อนนี้
อืม เอาเล
งวด
ขลาวติ
จ้าคือแม่นจ้ะแม่หนูก็เฮ็ดดีอยู่
ปล่อยเลขลาวก่อนเนาะปล่อยเลขลาวก่อนเนาะ
หนูจะลองปล่อยเลขเล่าให้แม่ลองเบิ่งจ้าบัดคัน
มื้ออื่นแม่น
ถ้าเทียรัฐบาลหนูติดต่อพหัสยามใดมันบ่ได้จักเที่ย
รัฐ พหัสแน่
อืม
เพิ่นโทรบ่รับสายจักเที่ยดอกลูกค้าเพิ่น
เราบ่ใครรับ เราบ่ใครรับสายจ้ะเราบ่ใครรับสาย
บ่รับสายเพิ่นเอาแต่ LINE มาแล้วก็ส่งตัวเลขมาให้เพิ่นเบิ่งจักสองสามงวดคันมันเข้าเพิ่นจั่งสิลงอะ
อันบัดนี้ อ๋อจ้ะ อืม เอาแม่ลองเอาไปลงช่องแม่ลองเบิ่งช่องแม่ก็ใหญ่อยู่นะแม่เปิดโดนล่ะ
อืม ค่ะ จ้า
FC หลายบ่แม่
ก็ตอนนี้ก็บ่ใครเบิ่งหลาย เพราะว่าบ่มีเซียนถูกถ้ามีเซียนถูกเขาเจ้าก็เบิ่งหลายนะเขาเจ้าเลือกเบิ่งเป็นบางคลิป
ที่มัน เลข เลขลาวนั่นบ่แม่หรือว่าจั่งใดเลขแม่ปล่อยทั้งลาวทั้งลาวทั้งรัฐบาลแต่ว่าเลขมันเข้าอันใดมันเข้าดี
แม่น แม่นคันปู่ดำนี่คนก็เบิ่งหมื่นกว่าอยู่เดะ เลขเพิ่นเคยเข้าสามตัวตรงเนาะ
โอ้
คันเซียนเข้าน่ะเพิ่นเบิ่งดีอยู่คันเซียนบ่เข้าเพิ่นก็บ่เบิ่งเพิ่นรู้จักเดะ
อืม
เออเราลองปล่อยจัก
เอาหนูสิเปิดตัวให้แม่เฮ็ดให้หนูอั่นลง
ลาวพัดวันที่6
จ้ะ
จากอิหยังก็สิคิดให้เดี๋ยวตอนนี้เอาลาวพัดวันที่6ก่อนเดี๋ยวสิคิดให้ดีๆ
จ้ะ อ่า เอา
อ่า
แม่อันแม่คิดให้ ซื้อจังใดก็หรือว่าแม่สิเอาเลขไปเลยบอกให้จังใดหรือว่ามื้ออื่น
เออ เอาเลขมาเลยเดี๋ยวแม่สิขึ้นหัวข้อให้แล้วก็สิขึ้นป้ายใส่นี่ให้ทีหลังเออให้คิดออกก่อนเอาตัวเลขมาก่อน เดี๋ยวจะไลน์ไปบอกมีไลน์บ่เบอร์นี้
เลขลาวแม่นๆก็ได้
อืมบ่เป็นยากดอกเดี๋ยวสิเอา
ซื้อแล้วรวยตามแล้วรวยก็ได้แม่
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิเอาฉายาดีๆ
โอ้ยคือสิคักน้อยอีแม่เอ้ย
เอาตัวเลขมาก่อน
เอาลาวพัฒนานะแม่เขียนเด้อ
<laughs> จ้า จ้าเขียนแล้ว
ลาวพัฒนาวันที่6เดือน 6 68
จ้า ลาวพัดค่ะเขียนแล้ว
เด่น5กับ7 นะ
เด่น เด่นห้า ห้ากับเจ็ดไปได้ทั้งบนทั้งล่างบ่
มันมีโอกาสไปได้แต่หนูเฮ็ดตัวตรงไว้ให้แล้วก็หนูก็จะเน้นตัววงไว้ให้ส่วนมากมันก็จะออกตัววงนั่นแหละแต่ว่าก็คือส่วนหน่อยมันสิออกตัวบ่วง
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่ก็มีออกได้คือกัน
ค่ะ
บัดนี้ เด่น5กับ7แล้วก็ ฟันวิ่งรูด5
วิ่งรูด อ่า วิ่งรูดห้า
จ้า จ้าเดี๋ยวมื้ออื่นติดตามช่องแม่แม่ติดตรงของหนูลงไปจังได
ค่ะ อ่ะ
แล้วก็
ค่ะ
อัดยังอยู่บัดนี้
อืม อัดอัด อัดอยู่
เอาแม่
อืม
<laughs> เขาบอกหนู
<laughs> อัดไปเลยเป็นกันเองแม่อัดตั้งแต่
แม่ เอาออกได้อยู่บ่
ฮะ
บางสิ่งที่มันบ่เป็นแต่แม่เอาออกแน่ล่ะ
จ้าจ้า
หนูนึกว่าแม่บ่ได้อัดเสียง
เอาบ่มีหยังเสียหายดินี่เป็นเรื่องดีดินี่
จ้าแล้วก็
ทุกคำที่เว้ามานี่เรื่องดีเบิดเด้บ่ได้ให้เว้าทางใดเดี๋ยวก็สิตัดออกเป็นบางคำน่ะเนาะ
จ้า อ๋อจ้าจ้า จ้าจ้า
ถ้ามันถึงพาดพิงถึงคนอื่นน่ะก็จะตัดออก
หนูก็นึกว่าแม่บ่ทันได้อันนี้หนูก็เทิงเล่นเทิงม่วนเนาะ
เดี๋ยวถ้าพาดพิงถึงคนอื่นแม่ก็สิตัดออกเป็นบางคำ
จ้า
โอเค
เอา ตัวเด่นได้ละเนาะ
ค่ะ
เด่นหา
จ้ะ
ลาวพัฒนาวันที่6เดือน6 68ก็เด่นหา
จ้ะ ค่ะ
กับ7แล้วก็ฟันไปที่หาวิ่งรูด
ค่ะ
แล้วก็จับคู่นะ
ค่ะ
45ตัวตรงนะ
45ค่ะ
7 75
75ค่ะ
35
35ค่ะ
95
95ค่ะ
แล้วก็05
05
แล้วก็ติด7ก็จะเป็น72
72
71
71
70
70
79
79
และ78
78
จ้าบัดนี้ตัววงไห้เด้อ
ค่ะ
วงไห้กับวง45
5ค่ะ
75
75
35
35
95
95
แล้วก็ ติด7ก็จะมี72 71
72ค่ะ 71
7 79
79
จ้า นี่ล่ะ
ค่ะ
ส่ำนี้จ้ะ เฉพาะจ้ะ
มันก็หลายตัวอยู่เด้อแต่ว่ากลับนำบ่
ตรงตรงนะจ้าเฮ็ดแต่ตรงให้แล้วจ้ะ
ตรงเลยแม่นบ่
ถ้าเลขหนูเป็นตัวกลับก็ถือว่าเลขหนูบ่แม่นเด้อ
อ๋อบ่ถูกบ่ต้องกันไว้บ่
จ้ะ แต่ว่า
บ่ต้องกันไว้บ่มันเคยออกกลับบ่
ก็แล้วแต่ มันก็เคยออกแต่แล้วแต่คนที่ซื้อเป็นสมมุติว่า
อ๋อ
แม่ก็บอกเขาว่า FC น่ะให้ซื้อแบบสมมุติว่าตัวตรงตัวละ50บนล่างตัวกลับตัวละ30
อืม
20ให้ซื้อแบบนี้จ้านี่คือกันทุนไว้
จ้ะ อ๋อจ้ะ แม่น
อย่าไปซื้อตัวซ้ำกันตัวกลับมันนี่ก็ให้ซื้อกันทุนไว้ลดลง
50ตัวกลับตัวกลับ20กันทุนเอาทุนเนาะ
ซื้อบ่เป็น
ประมาณนั้นล่ะ
แม่นก็คือเราซื้อแบบนั้นอย่าไปซื้อแบบกลับก็ซ้ำกันเพราะว่าหนูเฮ็ดให้เป็นตัวตรงไว้แล้ว
อืม ค่ะ
แล้วบัดนี้คันเลขเบิ้ลมันก็สิเบิ้ลได้55 33 77ส่ำนี้จ้า
55
ถ้าเบิ้ลนะ
33 77
จ้านั่นล่ะได้ตัวนั้น
ค่ะ จ้ะโอเค
ใจมัก ผู้เฮ็ดที่มักหลายที่สุดก็คือ45 75 95แล้วก็79
สี่ 45 75ตัวใด79
จ้า79นั่นล่ะโตเจ้าของมักคักนะ
45 75 79กับตัวใดอีกตัวหนึ่งฮะ
ที่คู่
95บ่
กันคือ บ่ไอ้45 75 95แล้วก็79
เออ
จ้ะหนูมักหนูมักส่วนตัวหนูเลยน่ะ
สี่ตัว มักส่วนตัวสี่คู่
แม่นค่ะแม่นค่ะสี่คู่มักหลาย
แต่ แต่แต่ แต่วงไว้นี่35 95 75เนาะ
แต่วงไว้นี่มันเป็นเลขคือเดินแต้มแล้วถ้ามันเดินถ้ามันมาในเลขเด่นหนูนี่แต้มมันก็สิอยู่ในนี่ล่ะมันสิอยู่ในเด่นแต้มคือแต้มมันอ้อมไปแล้ว
ตามสูตร อืม แม่นถ้ามาตามสูตรก็35 75 95ถ้ามาตามเลขมักกะ79
แม่นจ้ะ
35 95 75
จ้ะนี่แหละ
โอเค
คือที่หนูเฮ็ดไว้เมื่อทุกคู่นี่ที่มันเป็น10คู่นี่เนาะ
ค่ะ
ที่มันเป็น10คู่นี่ มี70อยู่แม่นบ่
จ้ามี
เออนั่นล่ะมัน10คู่แต่ว่าตัวที่หนูวงให้เนี่ยมันมีอยู่จักคู่ที่หนู
สามคู่
กากบาท
สามคู่ 75 35 95
เออนั่นล่ะ จ้านั่นล่ะ
จ้ะ
สามสี่คู่ได้เนี่ย45 75 95 แล้วก็ 79
อ๋อบ่สี่คู่บ่ สี่คู่บ่
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
อ๋อ
สี่คู่
ตัวเด่นสี่ตัวแล้วก็ตัวรอง ห้าสี่ตัวกับหกเก้าเจ็ดเก้า78เนาะ
จ้ะ โตมีออกมีโอกาสออกได้จ้ะเพราะว่ามันเดินใส่แต้มมันหนูกันแต้มไว้
หกตัว ค่ะ อืมจ้ะ
จ้ะ
โอเค ขอบคุณหลายๆเดี๋ยวจะตั้งชื่อให้เดี๋ยวจะไอเขา ไอไล่มีมันบ่นี่
จ้าไลน์หนูมีแต่ว่าไลน์หนูยังบ่ทันได้ลงทะเบียนซิมการ์ดแล้วบัดนี้มัน แม่ลอง
จ้าจ้าเดี๋ยวลองเฮ็ดเบิ่ง
ถ้าหนูส่ง QR code หนูไปในเบอร์แม่นี่แม่สามารถ add ได้ แม่เบิ่งเป็นแม่นบ่ถ้าหนูส่ง
อืม
QR code ไปทางข้อความ
ได้ได้คันมันมา
ทางเบอร์เนี่ย นั่นล่ะให้หนูสิเฮ็ดเดี๋ยวนี้ก็ได้แต่ให้แม่ add ไว้
ได้ จ้าจ้า โอเค
add เข้ามาหนูสิรอทักเด้อ
จ้าจ้าโอเคขอบคุณมากๆ
จ้าจ้า จ้าสวัสดีจ้าแม่
เดี๋ยวรอหวยใหญ่อีกทีเนาะ รอรัฐบาลอีกทีหนึ่ง
จ้าหวยใหญ่หวยใหญ่รอฟันแล้วก็หวยใหญ่หนูเดินดีจ้าเดินดี
จ้าจ้า โอเคขอบคุณมากจ้าสวัสดีจ้า
จ้าจ้า เนี่ย
ท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องใหม่ในวงการ นะคะ น้องใหม่ในวงการ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์สั่งซื้อสินค้าตัวนี้700 บาทคู่หนึ่งนะคะถ้าเดี่ยวๆ400 บาทลดราคาครีมนี่ก็จัดโปรลดราคา แถมสบู่1ก้อนนะคะ1ชุดแล้วไม่พอแถมสบู่1ก้อนภายในจากมือบูเจ๊แดงนะบ่กำหนดเนาะ อาจจะเร็วๆนี่ล่ะ นะคะ ถ้าถูกลาวฮานอยก็สิว่าลดฉันแล้วมีเงินต่อทุนล่ะ เอาฝ่าวรีบซื้อเร็วไวค่ะ 793595ตัวเด่นก็คือ45753595ตามที่เพิ่นบอกเนาะค่ะเนาะเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ